การใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ในโลกนี้ ถ้าจะให้เกิดประโยชน์สูงสุด จะต้องเอามาใช้เพื่อการสร้างบารมี และเป็นเครื่องมือในการพัฒนาตนเอง ให้หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะเพื่อเข้าถึงพระนิพพาน แต่เมื่อมนุษย์ ถูกอวิชชาคือความไม่รู้ครอบงำ จึงนำทรัพยากรมาใช้ อย่างผิดวัตถุประสงค์ และบางอย่างก็ใช้ไปในทางที่เสื่อม บางอย่างก็ใช้อย่างสุรุ่ยสุร่าย จึงทำให้เกิดความขาดแคลน อันที่จริงแล้ว หากเรามีความมักน้อยสันโดษ ยินดีในสิ่งที่มีอยู่ และรู้จักประมาณในการใช้สอย ตามพุทธพจน์ที่ว่า สันตติปรมังธนัง ความสันโดษเป็นทรัพย์อย่างยิ่ง คือเป็นผู้มีความมักน้อยสันโดษ ก็จะไม่รู้จักคำว่าขัดสน หรือขาดแคลนในทรัพย์ทั้งหลายเลย เพราะรู้จักคำว่าพอแล้วก็จะมีความสุข ความอิ่มอกอิ่มใจอยู่ตลอดเวลานะจ๊ะ มีวาทธรรมที่พระสารีบุตรเถระ ท่านกล่าวไว้ในอัญชนะวนิยเถระคาถา ว่าการนั่งขัดสมาธิ นับว่าเป็นอริยบทที่เป็นอยู่ อย่างสุขสบายของภิกษุ ผู้มีใจเด็ดเดี่ยว ในการแสวงหาความสุขและความสบายนั้น การพักผ่อน ทั้งร่างกายและจิตใจ โดยการนั่งสมาธิ ถือว่าเป็นอริยบทที่สบาย และมีความสุขที่สุดในโลก อีกทั้งยังทำให้เราได้เรียนรู้เรื่องราว ความเป็นจริงของชีวิต ฉะนั้น การนั่งขัดสมาธิคูบัลลังก์นี้ จึงถือเป็นอริยบทที่ประเสริฐที่สุด ถ้าเราดูแบบอย่างของพระอริยเจ้าทั้งหลาย ที่ท่านเข้าสู่พระนิพพาน ทุกท่านล้วนมีอริยบทอยู่ในท่านั่งขัดสมาธิ บำเพ็ญเพียรภาวนาทั้งนั้น ดังนั้นใครก็ตามที่ได้นั่งขัดสมาธิ ฝึกทำใจหยุดใจนิ่ง ก็ถือได้ว่ากำลังดำรงชีวิตอยู่ อย่างพระอริยะ คือ อยู่ในอริยบทแห่งความสุข ที่ยิ่งกว่าอริยบทใดๆในสังสารวัฏ และนับว่าเป็นผู้ที่มักน้อยสันโดษ รักในการประพฤติธรรม สำหรับวันนี้ หลวงพ่อ มีตัวอย่างของพระเถระรูปหนึ่ง ท่านมีชื่อว่า พระอัญชนวนิยะ ซึ่งท่านได้ดำเนินปฏิปทาอันงดงาม คือมีความมักน้อยสันโดษ ตัวอย่างท่านเหมาะกับทุกยุคสมัย เรามาติดตามรับฟังกันเลยนะจ๊ะ ในยุคของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระนามว่า ปัทมุตตระ ยุคนั้นพระเถระ ท่านมีชื่อว่า สุทัศนะ ได้ประกอบสัมมาชีวะ โดยเป็นช่างประดิษฐ์ดอกไม้ขาย แต่เป็นช่างดอกไม้ที่ใจบุญ เมื่อใดที่มีโอกาสสั่งสมบุญกุศล ท่านก็จะนำมาดอกไม้ที่ทำขายนั่นแหละ ไปกราบไหว้สักการะบูชา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมกับทำทานรักษาศีล และเจริญภาวนาอยู่เป็นประจำ ท่านทำมาหาเลี้ยงชีพ โดยไม่ละเลยการสั่งสมบุญกุศล เพราะเห็นว่า เศรษฐกิจกับจิตใจ ต้องไปควบคู่กัน เพื่อให้จิตใจแช่มชื่น เบิกบานอยู่ในเส้นทางบุญตลอดทั้งวัน เพราะเหตุที่ท่านฉลาด ในการสั่งสมบุญกุศลอย่างนี้นี่เอง ทำให้ท่านสามารถ ตักตวงบุญกุศลได้มาก แต่อานิสงส์แห่งบุญนี้ ก็ทำให้ท่าน วนเวียนอยู่ในสองภพภูมิเท่านั้น คือในมนุษยโลก กับเทวโลก โดยไม่พลัดไปเกิดในทุกขติเลย แม้แต่เพียงชาติเดียว ครั้นมาถึงยุคสมัย ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงพระนามว่ากัสสปะ เมื่อบารมีของท่านใกล้แก่รอบแล้ว จึงทำให้ท่าน เกิดความรู้สึกเบื่อหน่าย ในการอยู่ครองเรือน ท่านจึงออกบวชในพระพุทธศาสนา ครั้นบวชแล้ว ก็ตั้งใจฝึกฝน อบรมตนเองให้เป็นพระแท้ ศีลก็รักษาได้อย่างบริสุทธิ์บริบูรณ์ ไม่ให้ด่างพร้อยเลยแม้แต่น้อย เมื่อรักษาศีลได้ดี สมาธิก็ตั้งมั่น เพราะไม่มีเรื่องที่ทำให้ร้อนใจ และที่สำคัญในชาตินี้ ท่านได้สมาทานวัตระหลายอย่าง โดยเฉพาะความเป็นผู้มักน้อยสันโดษ ประพฤติตนอยู่ด้วยปัจจัยสี่ตามมีตามได้ มีชีวิตอยู่อย่างสมถะ เรียบง่าย เมื่อมีลาภสักการะบังเกิดขึ้น ก็จะไม่เก็บกักตุนไว้ แต่จะรีบบริจาคแบ่งปันถวาย เพื่อนสหธรรมิกด้วยกันบ้าง นำมาบริจาคเป็นของส่วนกลางบ้าง ด้วยความสันโดษของท่านอย่างนี้ จะทำให้ท่านไม่มีปริโพธ ความกังวล จิตใจของท่านจึงไม่วอกแวก ดังนั้น ในชาตินั้น ท่านจึงได้รับความสุขอันเกิดจากสมาธิภาวนา ตามสมควรแก่ความเพียร แม้จะยังไม่ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ก็ตาม ครั้นมาถึงสมัยพุทธกาล ท่านได้มาเกิดในตระกูลวัชชี แห่งเมืองเวสาลี เมื่อโตเป็นหนุ่ม ในเมืองท่านก็เกิดภัยสามอย่าง คือ ประการแรก ฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาล ทำให้เกิดการขาดแคลนน้ำอย่างหนัก ประการที่สอง ผู้คนในเมืองได้ล้มป่วย และเกิดโรคระบาด ติดต่อไปทั่วทั้งเมือง และประการสุดท้าย เกิดจากภัยอมนุษย์ เพราะเนื่องจากการที่มีผู้คนล้มตาย จากโรคระบาดเป็นจำนวนมาก ทำให้อมนุษย์ ที่อยู่อาศัยนอกเมือง ได้เข้ามาในเมืองเที่ยวสิงและเบียดเบียนคนไปทั่ว เมื่อเกิดภัยทั้งสามอย่างนี้ ทางราชการ จึงได้ปรึกษาหารือกัน เพื่อหาทางแก้ไข แต่ละคนต่างก็นำเสนอวิธี ที่ตัวเองคิดว่าดีที่สุด และสุดท้ายก็สรุปมติเป็นเอกฉันท์ตรงกันว่า จะต้องนิมนต์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงอานุภาพยิ่งใหญ่ กว่าครูหรือเจ้าลัทธิใดๆ มายังเมืองนี้ และได้ส่งตัวแทนไปกราบอาราธนาพระพุทธองค์ และด้วยอานุภาพของพุทธองค์ ผู้มีอานุภาพไม่มีประมาณ ภัยทั้งหลายที่เกิดขึ้นจึงได้สงบลง เหมือนเมืองทั้งเมืองนั้นน่ะ ไม่เคยมีภัยอะไรเกิดขึ้นมาก่อนเลย สายฝนที่ไม่เคยโปรยปลายมานานก็ตกลงมา พัดพาซากศพ ให้ไหลลงสู่แม่น้ำออกจากเมืองไป ฝนได้ชำระล้างเมืองให้สะอาด ก่อนที่พระองค์จะเสด็จเข้าเมือง ชาวเมืองคนไหนที่ถูกอมนุษย์เข้าสิง พอโดนน้ำพระพุทธมนต์ก็ออกจากร่าง แล้วก็ได้หลบหนีไปจนหมดสิ้น ฉะนั้น เมื่อพระราชกุมาร ได้เห็นอานุภาพอันไม่มีประมาณของพระพุทธองค์ ทำให้ท่านเลื่อมใสในพุทธานุภาพเป็นอย่างมาก แต่ก็เลยตัดสินใจออกบวช เป็นพระภิกษุนับตั้งแต่นั้นมา เมื่อบวชแล้ว ก็เป็นพระภิกษุผู้รักความสงบ และมีความมักน้อยสันโดษ ไม่สะสม มักจะปลีกวิเวกเข้าไปอยู่ตามป่าช้า เพื่อประพฤติปฏิบัติธรรม ทำให้ท่านได้ชื่อใหม่ ในเวลาต่อมาว่า พระอัญชวนิยเถระ เมื่อจนจะถึงวันเข้าพรรษาครั้งหนึ่ง ท่านได้บังสกุลตั่งเก่าๆตัวหนึ่งที่กองขยะ แล้วมาปัดเช็ดถูให้สะอาด จัดวางตั่งให้ขาทั้งสี่อยู่บนแผ่นหิน ด้านบนและด้านข้างของตั่ง ก็มุงด้วยหญ้าคา จากนั้นจึงได้อธิษฐานอยู่จำพรรษาณที่ตรงนั้น ที่ท่านทำอย่างนี้ เพราะท่านไม่เห็นแก่การนอนหลับพักผ่อน มีปกติอยู่ในท่านั่งขัดสมาธิ คูบัลลังก์เป็นส่วนใหญ่ หลังบิณฑบาตแล้วก็มานั่งสมาธิ ทำความเพียร มุ่งทำเป้าหมายหลักของการบวช คือทำพระนิพพานให้แจ้ง โดยจะนั่งบำเพ็ญสมณธรรมตลอดทั้งวัน และไม่นานนัก ใจของท่านได้มีปกติสงบนิ่ง เป็นผู้มีความขวนขวายน้อยในสิ่งภายนอก ไม่ว่าจะเป็นลาภสักการะ หรือปัจจัยสี่ แต่ท่านขวนขวายมากในธุระภายใน คือการเจริญสมาธิภาวนา ไม่ช้าก็ได้เข้าถึงธรรมะภายในไปตามลำดับ ใจละเอียดบริสุทธิ์ถึงที่สุด ก็สามารถบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ได้ในที่สุด ครั้นท่านได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์แล้ว ได้เสวยวิมุตติสุขในนิโรธสมาบัติ พอออกจากสมาบัติ ก็พิจารณาอริยสมบัติของตน ครั้นจะเปล่งอุทานด้วยกำลังแห่งมหาปิติ จึงได้กล่าวว่า เราอยู่ในป่าอัญชนวัน ทำต่างให้เป็นกุฏิแล้ว ได้บรรลุวิชาสาม กำจัดอาสวะกิเลสได้หมดสิ้น เราได้ทำตามคำสอนของพระพุทธองค์ได้อย่างสมบูรณ์ กิจที่ควรทำเราก็ได้ทำแล้ว กิจอื่นที่ยิ่งกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว และท่านก็ปลื้มปิติในความสำเร็จอันสูงสุดของชีวิต จากเรื่องพระอรหันต์ อัญชนวนิยเถระ เราก็จะเห็นได้ว่าการที่จะเข้าถึงธรรมได้นั้น ต้องรู้จักสละปล่อยวาง มีความมักน้อยสันโดษ ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญยิ่ง ที่เราจะมองข้ามไปไม่ได้เลย ซึ่งเมื่อเราทำได้อย่างนั้น ก็จะทำให้เราพบกับธรรมะภายในได้ อย่างรวดเร็ว และนี่ก็เป็นหลักวิชา ที่สำคัญในการเจริญสมาธิภาวนานะจ๊ะ ซึ่งจะทำให้ใจเราไม่ไปยึดติดกับสิ่งภายนอก ไม่มีห่วง ไม่มีกังวล สามารถที่จะปล่อยวางได้ง่าย และวางใจหยุดนิ่งสบายๆเข้าสู่ภายใน ได้รวดเร็ว ดังนั้น เราต้องหัดปลดปล่อยวาง ต้องมักน้อยสันโดษ และเมื่อเรายิ่งปล่อยวาง ยิ่งสันโดษได้มากเท่าไหร่ ก็จะทำให้เราขยับเข้าใกล้พระนิพพาน ได้มากขึ้นไปเท่านั้น แล้วสักวันหนึ่ง เราก็จะได้เข้าถึงธรรม สมความมุ่งมา่ปรารถนากันทุกๆคนเลยนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อขออำนวยอวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้จักหมดจากสิ้น ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหาธรรมกาย เจดีย์